อาณาจักร ต่อไป สาม แบ่งยุคสมัยตาม ราชธานี ก็คือเมืองหลวง อ่ะ และสี่แบ่งยุคสมัยตามพระราชวงศ์ ก็คือ กษัตริย์ที่ปกครองนั่นเอง อ่ะ และแบบที่ห้า แบ่งยุคสมัยตามรัชกาล อ๋อรัชกาลนี่ยิ่งยิ่งเป็นกษัตริย์เป็นพระองค์พระองค์ไปเลย จะไม่เหมือนกับราชวงศ์นะคะ ราชวงศ์คือ หมายถึงตระตระกูลนะคะ ก็คือมันเป็นคำราชาศัพท์ใช่ไหมก็หมายความว่าอาอาจจะมีกษัตริย์หลายพระองค์ในหนึ่งราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ย เวลายุคสมัยบางยุคสมัยเนี่ยเขาจะปกครองกันแบบราชวงศ์หมายความว่าเป็นตระกูลก็คืออ่า องค์นี้สิ้นพระชนม์ไปก็ ลูกก็ขึ้นปกครองแทนอะไรอย่างเงี้ย เป็นปู่ปู่พ่อลูกอะไรตามกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาจะเป็นราชวงศ์ แต่ว่าบางยุคสมัยเนี่ยเขาก็เลยมีการแบ่งแบบรัชกาลคือเป็นพระองค์พระองค์ไปเลยว่าพระองค์นี้ขึ้นครองราชย์สิ้นสิ้นสมัยของ กษัตริย์พระองค์ใดก็มีพระองค์ใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป แบบที่หกแบ่งตามระบอบการเมืองการปกครอง เพราะว่าประเทศไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงระบอบการเมืองการปกครองใช่ไหม เพราะตอนแรกเรายังมี อ่าเป็นแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือกษัตริย์นั้น เป็นเป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองบ้านเมือง แต่ว่าเราพอเราก็เปลี่ยนมาเป็นระระบอบการเมืองแบบประชาธิปไตยก็คือเป็นการปกครองแบบประชาชนเพื่อประชาชน หมายความว่าประชาชนสามารถเลือกผู้แทนมา ในการ บริหารประเทศได้ส่วนพระมหากษัตริย์นั้นเราก็เทิดทูนไว้ อ่า ก็ยังเทิดทูนไว้ต่อไป แต่ว่าพระองค์เนี่ยก็จะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นพระองค์ก็จะมอบอำนาจให้ฝ่ายต่างๆใน มาบริหารประเทศแทนพระองค์อะค่ะ และอย่างแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือแบ่งตามยุคสมัย ตามรัฐบาลที่บริหารประเทศ เพราะพอเราเปลี่ยนมาเป็นแบบประชาธิปไตยปุ๊บ เราก็ต้องมีนายกรัฐมนตรีเป็น บุคคลสูงสุดในการปกครองแบบในการปกครองประเทศใช่ไหมซึ่งเราก็ต้องเลือกมาจากกระบวนการทางประชาธิปไตยนั่นก็คือการเลือกตั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นการแบ่งยุคสมัยแบบนี้ก็คือเป็นเป็นการแบ่งตามนายกรัฐมนตรีที่ตามนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะต้องมีผู้ช่วย มีรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆ เขาก็จะเรียกว่าชุดของรัฐบาล การแบ่งแบบนี้ก็คือแบ่งตามรัฐบาลที่มาบริหารประเทศนั่นเองอ่ะก่อนที่เราจะมาลงลึกในแต่ละแบบ เนาะเราก็อธิบายไปว่าเขามีแบบไหนบ้างเจ็ดแบบนั้น จำได้ไหม ทวนนะ อ่ะแบบที่หนึ่ง แบ่งตามสมัย แบบที่สองแบ่งแบ่งตามอาณาจักร แบบที่สาม อ่ะเดี๋ยวพี่วางให้ด้วยน้องๆจะได้เห็นอ่ะ แบบที่สามคือแบ่งตามราชธานี และแบบที่สี่ก็คือแบ่งแบ่งยุคสมัยตามราชวงศ์ เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนมาเลื่อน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 นิดนึง อ่ะแบบที่สี่นะคะแบบที่ห้าคือแบ่งตามรัชกาล แบบที่หกคือแบ่งตามระบอบการเมืองการปกครองและแบบสุดท้ายแบบที่เจ็ดคือแบ่งตามรัฐบาลที่มาบริหารประเทศนะมองไม่เห็นแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ อ่ะโอเค โอเค ค่ะอ่ะแบบที่หนึ่งเป็นยังไง แบบที่หนึ่งก็คือ แบ่งตามสมัยอะค่ะเหมือนกับแบบสากลเลยคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์นั่นเองก็หมายความว่า เส้นกั้นตรงนี้เนาะคือประดิษฐ์อักษรได้คิดค้น พอประดิษฐ์อักษรได้ปุ๊บกลายเป็นสมัยประวัติศาสตร์ทันที สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็เหมือนสากลก็คือมียุคหินเก่า ยุคหินกลางยุคหินใหม่ ถูกไหมและยุคสำริดและยุคโลหะอันนี้คือยุคหิน อันนี้คือยุคโลหะ อืม โอเคนะคะ เดี๋ยวใส่เลขให้ หนึ่งสองสาม อันนี้ก็หนึ่งสอง อืม เหมือนสากลเดียอ่ะเอาเป็นว่าพี่จะได้ไม่ต้องทวนละกันเนาะนี่ก็ถือว่าทวนไปเลยเพราะว่า ประวัติศาสตร์แบบสากลก็จะแบ่งแค่แบบนี้คือเขาจะแบ่งตามสมัยอย่างแค่นี้แต่ คนไทยคิดค้นมีความคิดสร้างสรรค์คิดค้นเพิ่มอีกหกแบบอันนี้จะเป็นแบบสากลนะคะ พอประดิษฐ์อักษรได้ปุ๊บก็กลายมาเป็นสมัยประวัติศาสตร์ก็อย่างที่พี่บอกว่าสมัยประวัติศาสตร์นั้นแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคอ่ะเขาก็จะมีการ ก้าวเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ที่ไม่พร้อมกันเนื่องจากว่าเขาคิดค้นประดิษฐ์อักษรได้ไม่พร้อมกัน อย่างในประเทศไทยของเราเนี่ยเราก้าวเข้าสู่ยุคนี้เมื่อปลายพุทธศตวรรษที่สิบสองอืม ปลายพุทธศตวรรษที่สิบสองรู้ได้ยังไง ก็ค้นพบจากหลักฐานหมายความว่าเขาก็ค้นพบศิลาจารึกที่ปราสาทน้อยวัดสระแก้วัดสระแก้วนะคะทำขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะ อืม คือในปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย ประเทศคนไทยของเราเนี่ยก็ได้มีการคิดค้น ตัวอักษรขึ้นมาก็ไปจารึกไว้ ที่ศิลาจารึกที่ปราสาทน้อยพอเราไปค้นพบเนี่ยเราก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยเป็นช่วงเวลาแรกเลยนะที่มนุษย์นั้นอ่ะ มีการบันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้เป็นหลักฐานว่าเออต่อในช่วงเวลาเนี้ยเขาได้มี อักษรใช้แล้วนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์มันก็ยังเป็นอะไรที่ต้องค้นหาต่อไปอะค่ะเพราะว่าไม่แน่แล้วเนี่ย ผ่านไปอีกสักสิบปียี่สิบปีหรืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่จะมีใครสักคนหนึ่งค้นพบ หลักฐานที่มันเป็นการบอกได้อีกว่าเอ๊ะไม่ใช่นะความจริงแล้วเราอาจจะมี ตัวอักษรเนี่ยใช้ มาก่อนหน้าปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือประวัติศาสตร์นั้นมันก็ยังต้องค้นหาต่อไปเรื่อยๆแต่ที่มีบันทึกไว้อยู่ตอนนี้ก็คือปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ อ่ะ ต่อ แบบที่สองคือแบ่งตามอาณาจักรหมายความว่าในดินแดนที่เคยเป็นประเทศไทยในปัจจุบันเนี้ย ความจริงแล้วเนี่ยประเทศไทยไม่ได้เกิดมาพร้อมกับกำเนิดโลกนะน้องหมายความว่าก็คือพอโลกเรากำเนิดกำเนิดขึ้นมาใช่ไหมอ่าย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคสมัยที่พี่เล่าเล่าให้ฟังแต่เมื่อแสนปีที่แล้วที่มีมนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกเราก็อยู่กันเป็นชุมชนถูกไหมคะพออยู่กันเป็นชุมชนปุ๊บ ก็เริ่มมีการติดต่อกันระหว่างชุมชนมีการขยายชุมชนจำได้ไหมทำไมมนุษย์ถึงขยายชุมชนได้ในยุคไหนยุคสำริดจำไว้ยุคสำริดพอสำริดทำอะไรทำเป็นขวานทำเป็นขวานก็ถางป่าพอถางป่าก็ขยายชุมชนกลายเป็นบ้านเมืองพอกลายเป็นบ้านเมืองปุ๊บเนี่ยก็ก็เริ่มมีอาณาจักรเกิดขึ้นเป็นเมืองเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในดินแดนของประเทศไทยก็จะมีวิวัฒนาการแบบเดียวกันก็หมายความว่าในสมัยก่อนนั้นน่ะก็เริ่มมีการ แบ่งเป็นเมืองเมืองแบบนี้แหละก็คือแบ่งเป็น อาณาจักรต่างๆขึ้นมาโดยก่อนที่จะเกิดอาณาจักรสุโขทัยซึ่งเป็นอาณาจักรไทยแท้นั้นอันนี้ไทยแท้นะไทย ก็มีอาณาจักรต่างๆเกิดขึ้นมาก่อนแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอาณาจักรของคนไทยก็จะมีการแบ่งยุคสมัยตามอาณาจักรต่างๆต่างๆเนี้ยดังนี้ก็คือสมัยธราทวารวดีก็คือช่วงที่เป็นนครปฐมอะค่ะอยู่เออก็คือจังหวัดนครปฐมเก่าอืม ไม่ใช่สิจังหวัดนครปฐมในปัจจุบันเออก็คือหมายความว่าในจังหวัดนครปฐมเนี่ยในสมัยก่อนนั้นน่ะเคย เป็นอาณาจักรทวาราวดีมาก่อนอ่าอย่างนั้นแหละ แล้วก็มีสมัยละโวก็คือมีอาณาจักรละโวเกิดขึ้นที่เมืองลพที่จังหวัดลพบุรีในปัจจุบันแล้วก็ มีสมัยศรีวิชัยก็คือเอ้ยสุราษฎร์ธานีพิมพ์ผิดสุราษฎร์ธานี อืม ก็คือ มีอาณาจักรศรีวิชัยเกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในปัจจุบันนะคะและหลังจากนั้นก็เป็นยังไงรวบรวมอาณาจักรเกิดวิวัฒนาการต่างๆขึ้นมามากมาย แล้วก็กลายมาเป็นอาณาจักรสุโขทัยอยุธยาอะไรตามไปเรื่อยๆอันเนี้ยก็จะเป็นการแบ่งสมัยตามราชธานี หมายความว่าพอ เริ่มมีประเทศไทยแล้วแสดงว่าอันนี้เริ่มเริ่ม เริ่มมีประเทศไทยขึ้นมาแล้ว ราชธานีก็คือเมืองหลวงนะคะ